วรรกรรมมังกรเล่ดิสแว่นโมเดอร์มาเลเซียฮูวันสุดูแท o ูอ o นไมชอ o u ท o ูย l เจ้า o u พสอนเ o ยนี่ยูท h o อาเฮี t อ่ o ยูวันดูโ huh? y อ u f o l l o w m ล I w a ี t t o take you go see m ไมชอ p let's go ไปดีไปดี ทำเฮียอะไรดียูยูเชิญทำเพียอะไรโเดอร์เล่นยูเทียเพียติดต่อยคูทำยิ้มใอยเทเ Let's ยทำอินฟอเลยทีอยู่ทำอินไซนิสบบดทำเยอหยนม่เฮดใหม่ลูก r ุชอปเดนหยุดโฟล์คไซดช็อปยุดทำเยอะหันกอดฟูชชองกดยิงกดเบียร์กดเป็น จอดทีอาร์ติฟิวคัมเมนิปุกยูนอทวอรีโอเค thank you for มากรรม